ถ้าคุณเพิ่งออกรถมาและอยากออกรถเพิ่ม ทำได้ไหมและทำยังไง ในคลิปนี้ผมมีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมเอก 59 ออโต้คาร์นะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยปรึกษาเข้ามาว่าเพิ่งออกรถมอเตอร์ไซค์ไป หรือว่ารถยนต์ไปอยากออกรถคันใหม่ทำได้ไหม ทำได้ครับ ที่นี่ช่วยท่านได้แน่นอนนะครับ ขอแค่เพียงมีรายได้ 2 เท่าค่างวดของรถคันใหม่นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง สมมุติว่าคันใหม่ที่จะจัดนะครับมีค่างวด 10,000 บาท ขอแค่ลูกค้ามีรายได้ 20,000 ถึง 25,000 บาทขึ้นไปเนี่ยก็สามารถออกได้แล้วสบายๆที่นี่สำหรับคุณลูกค้าที่มีข้อสงสัยหรือว่าคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับเบอร์ติดต่อเบอร์ 094-442-6666 นะครับโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับหลังจากชมคลิปนี้แล้วนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ 59 Auto Channel นะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าผมจะมาตอบทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาสินเชื่อรถยนต์ยังไงฝากติดตามกันไว้ด้วยวันนี้สวัสดีครับ